สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเคนรัฐาเลิศภักดีพรครับ
ค่ะอลิสอลิสาแซ่เลี้ยวนะคะ
คุณผู้ชมครับผมวันนี้แล้วเราจะมีอีกหนึ่งเคล็ดลับครับในเรื่องของการลดน้ำหนักนะฮะจะมาแนะนำกันแต่ประเด็นคือเราไม่ได้อยู่กันเพียงแค่2คน
ค่ะ อืม ใช่ถูกต้อง
วันนี้เราอยู่กับดาราซูเปอร์สตาร์ชื่อดังคุณผู้ชมครับที่เขาเปลี่ยนไปและแบบดูดีขึ้น
อืม โอ้ยเปลี่ยนไปเยอะมาก ต้องเมาส์เลยนะ
อืม
เรียกว่าถือว่าเป็นหุ่นใหม่ หุ่น firm หุ่นฟิต
ครับ
คือดูผอม ดูเพรียวมากๆ ตอนนี้ต้อนรับเลยดีกว่านะคะ
ครับ
คุณแจ็คเฉลิมพลหรือว่าคุณแจ็คแฟนฉันนั่นเองค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ดูสิ เป็นคนละคนจริงๆอืม
คุณผู้ชมลองดูฮะภาพเดิมภาพจำเรากับคุณแจ็คแต่วันนี้คุณแจ็คเปลี่ยนไป
ค่ะ
ครับผม
โอ้โห
ไม่เหมือนเดิมเลยหน้ามือเป็นหลังมือใช้คำนี้เลยได้ไหมฮะ
เออ
ได้ครับผม
นะ
ตอนนี้เรียกว่าสาวกรี๊ดมากๆเลยนะ ต้องสงสัยแล้วแหละว่าไปทำอะไรยังไงมา
อืม
ครับผมก็มีตัวช่วยดีๆนะครับคุณผู้
อืม
อืม
ชมครับ ก็คือ B5 นะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
ครับ
B5 นะครับ
ค่ะ
ที่ควบคู่กับการออกกำลังกายนะครับ ที่แจ็คก็ทำอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
อืม
เลยทำให้ผมเนี่ยผอมแล้วก็สุขภาพดีแบบนี้แหละฮะ
โอ้โห
นี่
แต่ว่าประเด็นคือบางคนครับเห็นว่าคุณแจ็คไปเข้าโปรแกรมมา
ครับ
เออนั่นน่ะสิ
อันนี้เป็นโปรแกรมอะไรยังไงฮะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ ก็มีเข้าโครงการ60 Day ถ้าจำกันได้นะครับ
อืม
อืม
ผม ซึ่งผมเนี่ยก็เข้าไปตอนนั้น จุดเริ่มต้นในการที่ผมลดน้ำหนักเนี่ยก็คือตอนนั้นรู้สึกจะหนัก 120 กิโลกรัม
โอ้โห
อ่ะแล้วตอนนั้นลดไปเท่าไหร่อ่ะ
เยอะอยู่นะ
ตอนนั้นลงไป 20 กิโลครับ
อ๋อ
20โลก็เหลือมา
ใช่
ก็เป็นร้อย
100โล
เหลือ 100 โลแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือผมเนี่ยหลังจากจบโครงการปุ๊บเนี่ย
หนึ่งอืม
คุณเชื่อไหมว่าภายใน 3 วันอะ
ฮะยังไง
ครับ
ผมขึ้นมาเกือบ 3-4 โลอะ
คือหมายความ
อุ้ย
ขึ้นมา
ว่าจบ
ทำไมอ่ะ
เด้งขึ้นมา 104 โลอะตอนนั้นอะ
แค่ 3วันหลังจากจบโครงการเด้งมา3โลแปลว่าอะไรแปลว่าโหยอย่าง
โอ้
ผมกินแหลกเลย
เงี้ยเหรอ
คืออะไรอัดอั้นมาก
โหยไงเพราะว่าตอนนั้น คือตอนนั้นไม่ได้กินอะไรเลย
ไม่ไหวแล้ว
คือแบบกินแบบพวกแบบอกไก่ปั่นแล้วก็
อุ้ยอาหารคลีน
กินอาหารคลีนอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยสารอาหารมันขาด
อืม
แล้วเวลาเราไปทำงานมันจะโหยๆไงมันจะ
เออ
อ
ร่วงๆอะไรเงี้ยเหนื่อยืง่าย
ม
อืม
คือไม่ได้กินเหมือนชาวบ้านที่เขาแบบปกติกินกันหรืออะไรเงี้ย ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อืม
เครียดว่ะ
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าแบบ
โอ้ก็ไม่ไหวนะ
พอแต่เครียดอีกอย่างหนึ่งคือหลังจากที่เราแบบหมดโครงการปุ๊บแบบแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
แล้วกลับมาอ้วนใหม่เหมือนเดิม
น้ำหนักเรากลับมาแล้ว
ไม่ไหวนะอันนั้นไม่ไหวนะ
มันจะกลับมาแล้ว แล้วเราก็เลยเครียดแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มัน นอยเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็104โลของเราก็กลัวว่าแบบเฮ้ยเราจะกลับมาอ้วนแล้ว
ครับ
อืม
เราก็เลยโชคดีตรงที่ว่าเรามีตัวช่วย B5
อ่า
อืม
ซึ่งผมเนี่ยก็ทาน B5 เนี่ยมา 6 เดือน
อ่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไง
อ๋อ
26 กิโลครับลดไปครับผม
หูก็เดือนละประมาณเกือบ5โลนะ 4-5โลนะ
โอ้ย ประมาณสี่ห้าโล
ใช่ครับผมน้ำหนักตอนนี้ก็
อ้อ
78 กิโลอะ
โอ้โห
โอ้
ใช่
ย
ลดลงมาแบบเยอะมาก
ใช่ครับผม
โอ้โห
กางเกงตอนนี้ใส่ไซส์อะไรแล้วเนี่ย
เออ
กางเกงแต่ก่อนเนี่ยเอวถ้าเห็นในอินสตาแกรมที่ผมโพสต์เนี่ยนะกางเกง
อ่า
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ 40 40เอวมา47 48
L47
ใช่
โอ้
ไม่ทราบว่าเป็นคนท้องไหมฮะใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยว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 
ต้องเป็นไซส์ XXL อะไรแนวๆนี้แล้วนะ
มันใหญ่มากอะพี่แต่
โอ้โห
อ๋อ
ตอนนี้เหลือประมาณ3 3 4 3 5เดฟเลยครับเดฟ
โอ้โห
โอ้ยไซส์เปลี่ยนนะจ๊ะ
ใช่ครับผม
หายไปเกือบ10นิ้ว
อืม
ใช่ครับผม
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าต่างขนาดนี้เปลี่ยนขนาดนี้ตัวนี้เลยนะ B5 เลย
ใช่ครับผม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
โอ้ยแล้วตอนนั้นตอนที่อ้วนอ่ะสุขภาพร่างกายเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
ตอนที่อ้วนนะครับแจ็คก็สุขภาพร่างกายคือหลักๆตอนนั้นจะป่
อื
อืม
วยคือเรารู้สึกว่าสิ่งที่ผมเลือกลดน้ำหนักเนี่ยมันก็มาจากจุดเริ่มก็คือกลัวเราแบบป่วยหายใจแบบ
ม กลัวจะเป็นโรคนู่นนี่นั่น
หายใจตอนกลางคืนบางทีก็มีแบบช่วงหยุดหายใจก็มี
ติดขัดเงี้ยเหรอ
อุ้ยหรอ
พอคนอ้วนมันจะแบบไม่รู้ตัวบางทีอย่างบางคนอย่างเงี้ย
อ่า
หลับไหลไหลตายก็มีนะแบบ
เออเออเพื่อนเป็นเหมือนกันคือกลดังมากแล้วแบบ
อ๋อ
อืม
บางทีกลแล้วน็อกไปเลยอะแล้วก็คือหยุดหายใจ
ใช่มันจะมีคอกคอกช่วงคอก
อ่า น่ากลัว
<laughs> น่ากลัว
ไหนจะ
เออ
นิดนึง
อะไรนะไขมันความดันเบา
เบาหวาน
คอเลสเตอรอลมาหมดเลยนะจ๊ะ
หวาน
ความเสี่ยงมันเยอะเหมือนกันครับผม
หรือ ใช่ไหมฮะ
แต่ถือว่าแรงมากใน Instagram แล้วก็ในพวก
ฮะ
Facebook นะคะหรือว่าพวกบล็อกเกอร์อะไรต่างๆเขาก็พูดถึงเหมือนกันนะอันเนี้ย
Facebook อืม
เนี่ยเห็น
หน้าตา
อืม
ยัง
แบบนี้เลยคุณผู้ชมครับแบบนี้เปิดด้านในคือเปิดด้านในนิดนึง
เปิดด้านในนะครับก็
อ่าเปิดมา
ด้านใน
จะเป็น
ให้ดูหน่อย
ซองสวยๆใส่ไว้ด้านในนะครับผม
อุ้ยมาหลายซองแบบนี้เลย
ไม่ใช่เปิดมาแล้วเป็นแค่แบบแผงสองแผงไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
อืม
นี่แยกให้คุณเลยนะ
เป็นซอง แล้วเราก็ไปพกพาได้ตลอดนะครับผมสมมติว่าเราไม่อยากเอากล่องไปติดรถเงี้ยเราก็ดึงซองไป
อ่า
ดึงไปเป็นซองๆเล็กๆอืม
ตามมื้อสามมื้อนะครับเช้ากลางวันเย็นครับผม
สามมื้อต่อวัน
ใช่ครับผมก่อนอาหารนะครับทานก่อนอาหาร20นาทีนะครับผม
อืม ครับ
ข้างในก็จะเป็นแคปซูลสีเขียวครับผม
อืม
อ
แล้วถ้าเกิดลืมืทานขึ้นมาทำไงอะ
ม
ก็สมมติเช้าเราทานไปแล้วนะครับเราก็มาเป็นมื้อเที่ยงก็ได้ครับผม
อ่า
ครับ
อ่า
เพราะเราก็ต้องทานทั้งวันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนกับว่าไปรอมื้อหน้าได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
อ่ะเราลดเยอะขนาดนี้เดือนหนึ่งประมาณ
อ่า
4-5 โลแปลว่า 6 เดือนเท่าไหร่นะ20เท่าไหร่นะครับ
ครับ 26กิโลครับ
26 โลหลายคนสงสัยครับว่านี่คือยาหรือเปล่า
อืม เออมันดูน่ากลัวหรือเปล่าถือว่าเป็น
เออ
คือยาหมายถึงยาลดความ
ยาลดความอ้วนหรือเปล่าอ่ะ
ยาลดความอ้วนอะไรอย่าง
อ้วนเหรอ
อืม
เงี้ย
จริงๆแล้ว หลายๆคนก็บอกมองผมอย่างนั้นว่าแบบเอ้ยแจ็ค
ไปใช้ยาแน่ๆ
ไปใช้ยาลดความอ้วนหรือเปล่าจริง
อืม
เออ
ตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม B5 เลยนะครับเป็นไม่ใช่ยาลดความอ้วนแน่นอนครับจริงๆมัน
ค่ะ
อืม
คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับจากธรรมชาตินะครับผม
ไม่ใช่ยานะคุณผู้ชมคือความ
ครับ
อืม
แตกต่างกันระหว่างยาจะเป็นเรื่องของสารเคมีหรือเป็นเคมีที่มัน
ครับ
อ่า
ตกค้างในร่างกายได้แต่ตัวนี้คือธรรมชาติที่
ทำให้อันตรายอืม
ครับ
ปลอดภัย
ผมยกตัวอย่างเลยนะครับว่า B5 เนี่ยนะครับก็คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ย6อย่างด้วยกันแต่ผมยกตัวอย่างมาอย่างเช่น
อ๋อ
L-Carnitine L-Carnitine คืออะไรครับ
ทานมาก่อนนะ
นี่เลยฮะเป็นการช่วยเผาผลาญ
อ่
อ่า
ใช่ไหม
าถูกต้อง
เผาผลาญพวกไขมันสะสม
นึกภาพเลยว่าถ้าเราวิ่งหรือออกกำลังกายจากเดิมที่วิ่งชั่วโมงหนึ่งโอ้โหเหงื่อออกเยอะมากแต่ถ้าคุณใช้ตัวนี้แล้วเหงื่อออกเยอะกว่าเดิมแปลว่าเผาผลาญได้มากกว่าเดิม
อืม ค่ะ
มีส้มแขกด้วยส้มแขกส้มแขกคืออะไรส้มแขก
ใช่ ได้หลายเท่ามากกว่าเดิมไง
ส้มแขกไงฮะ
ส้มแขกนะคะก็ช่วยเหมือนกันช่วยทำให้อิ่มง่ายอิ่มไวคือเรื่องของเรื่องปกติแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะโหยอาหารรู้สึกอยาก
อืม
ถูก
อาหารตลอด
กินทั้ง
ต้อง
เวลา
วันเลย
ใช่กินทั้งวันแต่อันเนี้ยคือกินปุ๊บเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันบล็อกอะฉันรู้สึกว่าเอ้ย
เออ
ถูกต้องครับผม
ฉันอิ่มแล้วกระเพาะเราก็ดูเล็กลง
ไม่ยังไง วางไว้อย่างนั้น
เออ
ถูกต้องครับผมแล้วก็จะมีกระบองเพชรนะครับกระบอง
พอแล้ว
ค่ะ
เพชรนี่ก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการบล็อกแป้ง
อ่
อืม
นะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งผมดีใจคือบล็อกแป้งดักไขมันนะครับแล้วก็
า
เร่งระบบอัตราการเผาผลาญในร่างกายได้ดีมากแล้วยิ่งถ้าแบบว่าทานแบบ
อ่า
B5 ไปแล้วเนี่ยนะครับก็ออกกำลังกายไปด้วยเนี่ยจะยิ่งทำให้เรา burn แล้วก็ทำให้ระบบเราดีขึ้นมากเลยครับผม
เห็นผลเร็วขึ้นด้วย
อืม
ใช่ครับ
ก็ถือว่าจริงๆไม่ต้องมานั่งควบคุมอาหารแล้วนะแล้วก็เวลาเห็นอะไรเราสามารถ enjoy eating ได้เต็มที่อืม
ก็แต่ก่อนแบบผมจะอดอาหารใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้แบบผมเวลาทำงานเหนื่อยๆมันเครียดเงี้ย
ค่ะ
อ่า
เครียดในที่นี้คือแบบโอ้ล้าจังล้าแบบเหนื่อยอะไรเงี้ย
ความสุขคือ
อืม
กินสิครับ
เออนี่คือ
กลับบ้านไปก็ต้มเลยครับผมทุกอย่าง
แต่จริงๆคือเห็นตลอดนะคนนี้นี่คือ enjoy eating มากใน IG นี่ก็คือโพสต์แต่รูปอาหารอย่างเดียวเลย
กินได้หมดกินได้หมดครับผม
แต่อาหารนี่คือไม่ใช่แบบเอ้ย10โมง11โมงนะ
เออ
3ทุ่ม 4ทุ่มกินอยู่เหมือนเดิม
มื้อดึกตลอด
ถูกต้องครับ
แปลว่า คุณแจ็คใช้ B5 แล้วไม่ต้องโหยไม่ต้อง
ครับ ครับ
อืม
หยุดไม่ต้องชีวิตลำบากทรมาน
ครับ ครับ
ชีวิตดีเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
กินได้เหมือนเดิมแต่หุ่นได้แบบนี้นะ
อุ้ย แบบนี้ เดี๋ยวนะสงสัยแล้วถ้าหุ่นได้แบบนี้เนี่ยมันมี yoyo effect หรือเปล่าหรือว่ามันมีพวกแบบผลข้างเคียงไหมคะ
อืม
ไอเรื่องผลข้างเคียงเนี่ยนะครับผม
อืม
เป็นคนใช้นะผมเป็นคนลองใช้แล้วสำหรับผมเนี่ยผมไม่มีแบบว่ามีปวดหัว
อืม
เออบางคนมึนมึน
เครียดนอนไม่หลับ
อืม
มึนเวียนหัว
ไม่มีสำหรับผมไม่มี
หรือว่าเหวี่ยง
ตลอดเวลาเหวียง
เหวี่ยงก็ไม่มี
ไม่หงุดหงิด
อารมณ์ดีเป็นปกติครับ
คุณผู้ชมลองดูครับคุณแจ็คตอนนี้ไม่มีข่าวนะฮะว่าเอ้ยไปเหวี่ยงนักข่าวไปเหวี่ยงเพื่อนเหวี่ยงนู่นเหวี่ยงนี่อารมณ์ดีเหมือนเดิมสร้างสิ่งหัวเราะให้เราได้เหมือนเดิม
อ่าใช่
คือทุกอย่างมันเหมือนเดิมหมดแต่สิ่งสำคัญคือเรามีตัวช่วยที่ดีคือ B5 อาหาร
อืม ค่ะ
อืม
เสริมนะครับย้ำนะครับว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ทานควบคู่กับออกกำลังกายไปเนี่ยนะครับทำให้ชีวิตผมเนี่ยเปลี่ยนไปเลยจากที่แต่ก่อนผมมองว่าแบบ
อืม
การอ้วนของเรามันแบบเฮ้ยแม่งเป็นทุกข์จริงว่ะพี่เป็นทุกข์แบบ
อืม
อืม
หลายๆอย่างคือแบบมันทำให้สุขภาพเสียแล้วก็ทำให้เราแบบ วิตกกังวลว่าเอ้ยเราจะ ทำงานแบบแข็งแรงได้ไหมวันนี้เราจะป่วยง่ายไหม
อืม
ป่วยหรือเปล่า
เราจะอะไรเพราะว่าคนเราอ่ะแต่ก่อนตอนอ้วนมันน่ารักไงตอนเด็กๆไงแต่พอโตขึ้นเนี่ย
อืม โตขึ้นเริ่มไม่น่ารักแล้ว
ไม่ใช่
ไม่
ใช่ไหมพออ้วน
แล้ว
ไม่คือ
เริ่มไม่ไหวแล้ว
มันเริ่มแบบ
อืม
เดี๋ยวถ้าเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเราแบบต้องเลี้ยงพ่อแม่เราด้วย
อ่า
อืม
เราก็กลัวเครียดหน่อยเหมือนกันเราแบบ
อีกอย่างหนึ่งอาจจะอารมณ์ว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดตอนอ้วนอาจจะวันหนึ่งทำงานได้แบบงานสองงานเหนื่อยแล้วแต่
โอ้งาน
อ่า
พอ
เดียวก็เหนื่อยแล้วล่ะครับ
แต่พอเป็นหุ่นแบบนี้แล้ววันหนึ่งได้เยอะขึ้นไหม
รับงานได้เยอะขึ้น
ถูกต้องครับผม
วิ่งได้วิ่งงานได้
อันนี้จริงๆถือ ถือว่าเป็นแรงจูงใจสำคัญเลยนะ
ผลพลอยได้
ใช่ครับผม
ใช่ไหมอ่ะแล้วแรงจูงใจครับก่อนที่จะตอนที่อ้วนอยู่อะไรคือแรงจูงใจที่แบบเฮ้ยไม่ได้แล้วจุดนี้เราต้องลดแล้ว
เออนะคะ
เริ่มต้นแรกคือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ผอมเพื่อจะแบบให้หน้าตาดูดีขึ้นหรือแบบมา
อืม
อืม
สายแบบหล่อหรืออะไรไม่ใช่เราเลือกที่จะลดตอนแรกเลยคือสุขภาพครับ
อืม
อ
อ๋อแปลืว่า
ม
เริ่มเห็นใช่ไหมว่าร่างกายไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับมันเหมือนกับมันเหมือนเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์แล้วมันเรื่องเกี่ยวกับมันไม่ได้ตลกแล้วมันไม่ได้ตลกแบบเฮ้ย
อ่า ครับ
เราไม่ได้เล่นๆนะเราก็อยากอยู่ใช้ชีวิตไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยอยากมี
อืม
อืม
ครอบครัวหรือแบบอยากมีอะไรทำแบบตอนโตไปอีกเงี้ยครับผม
ไหนจะครอบครัวพ่อแม่เราอีก
อืมอยากดูแลพ่อแม่
ใช่ครับ
ใช่
อีก
ผมแล้วเรา
ไหม
นะ
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราเลือกแล้วที่จะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ครับ
ดีใจมากที่แบบว่าตอนนั้นแบบ
อืม
ไม่ได้กลับไปอ้วนเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
อยากจะบอกหลายๆคนว่าถ้า คุณยังไม่ลองก็ลองซะ B5 นะครับ เป็นตัวช่วยที่ผมลองแล้วแล้วปลอดภัยแล้วก็บอกได้เลยว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรหลายๆอย่าง
เนาะ
เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับผม
นะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยฟังคุณแจ็คมาก็เริ่มสนใจแหละเพราะว่าเห็นคุณแจ็คเปลี่ยนลุคผอมได้ขนาดนี้นะคะถ้าอยากจะสั่งซื้อที่ไหนดีอะ
ครับ
โอ้แน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อนะครับ ตามนี่เลยนะครับ ด้านล่างนี้นะครับผมนี่ขึ้นแล้วนะครับ
ตรงนี้เลยนะ
ใช่แล้วครับผม
อ่ะแล้วบอกให้คุณผู้ชมอิจฉาหน่อยครับสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ว่าชีวิตคุณแจ็คดีขึ้นยังไงบ้าง
อืม
ชีวิตของผมนะครับก็ดีขึ้นคือหนึ่งคล่องแคล่วขึ้นนะครับ แล้วก็นอนไม่ค่อยกรนนะครับ
อ
อ่า
แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าร่างกายของผมเนี่ยมัน
ืม
firm ขึ้น มัน firm ขึ้นแล้วก็มันไม่ค่อยมีโรคภัยอะไรแล้ว
ครับ
เพราะว่าเราเพิ่งไปตรวจมาน้ำตาลก็ลดลงนะครับ
ครับ
ความดันก็ดีขึ้นสุขภาพดี
อืม
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือคนรอบข้างเรามั่นใจในตัวเองแล้ว เวลาเราจะออกไปไหนหรืออะไรเงี้ยครับผม
นะครับที่สำคัญคือดูจากคุณแจ็คครับเปลี่ยนไปนะว่าผมรู้สึกนะว่าถ้าเกิดผอมลงแล้วเนี่ยหนึ่งจะดูเด็กลง
อืม ใช
ครับ
แล้วก็ดูไม่โทรมจะดู
่
fresh ตลอดเวลาทำงานดึกแค่ไหนก็ยังคงดูดีที่
อืม
ครับ
สำคัญคือดูยืดขึ้นหลายคนทักไหมฮะว่าเฮ้ยทำไมดูเหมือนสูง
ครับ
ดูมั่นใจ
ขึ้น
ก็
มีไหม
ด้วยดูยืดขึ้น
มันน่าจะแบบแต่ก่อนมันมาด้านข้างไงพอมันลงปุ๊บมันก็จะมีแบบว่า
อ่า มันก็ดูเพรียวขึ้น
เชฟสูงขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ไหมครับ
อืมนอกเหนือไป
ครับผม
เนาะ
จากนั้น attitude ของเราก็ดีขึ้นด้วยไงพอแบบว่าสภาพร่างกายเราแบบว่าลดลงแล้วใช่ไหมคะผอมลงแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันทำอะไรได้แบบตอนเนี้ยคือมั่นใจขึ้นมากอะไร
อืม
ครับผม
อย่างนี้
นะครับผมเอาละครับนี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณแจ็คมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ
ับ
B5 นะครับ ตัวช่วยที่ดีมากๆนะครับ ผมย้ำอีกทีดีกว่านะครับ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ อาหารเสริมนะครับ สารสกัดจากธรรมชาติ 100% ครับผม
โอเคครับ
ใช่แล้วนะคะวันนี้นะคะหมดเวลาของเรา3คนแล้วนะคะเราต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ